ถ้าหากจะพูดถึงนะครับ ผู้จัดการทีมที่มีฝีมือแล้วก็กำลังได้รับการจับตามองมากที่สุดในยุโรปตอนนี้เลยนะครับคงเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือชาบี้ อลองโซนะครับอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับรับหน้าที่ในการคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนอยู่นะครับแล้วก็คงต้องบอกว่าผลงานนะครับ ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนในชั่วโมงนี้นะครับผงาดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาในปัจจุบันนี้แล้วนะครับเพราะว่า สามารถนะครับทำคะแนนได้ถึง19คะแนนนะครับชนะ7เสมอ6แพ้1นะครับยิงไปถึง23ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่6ประตูเท่านั้นนะครับนำหน้านะครับทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับแชมป์หลายสมัยนะครับไป2คะแนนในเวลานี้นะครับนั่นก็หมายความว่าชาบี้ อลองโซนะครับกำลังได้รับการจับตามองว่า ก้าวต่อไปสำหรับเขาควรจะเป็นทีมอะไรนะครับซึ่งในชั่วโมงนี้นะครับก็ มี3ตัวเลือกให้เขาเข้ามาจ่อคิวเลือกนะครับที่มีทางเป็นไปได้นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับเรอัลมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับถามว่าทำไมถึงเป็น3ทีมนี้นะครับนั่นคืออดีตต้นสังกัดในสมัยที่เขาเป็นผู้เล่นนะครับก่อนที่จะแขวนสตั๊ดแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่อาชีพผู้จัดการทีมนั่นเอง ตอนนี้นะครับมีข่าวบอกว่าหนึ่งในข้อเสนอหนึ่งในสัญญาที่เขาทำกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น มีการเขียนกันเอาไว้ว่าเขามีสิทธิ์นะครับที่อาจจะเลือก กลับไปคุมทีมนะครับอดีตต้นสังกัดของเขาทีมใดทีมหนึ่ง ได้ถ้าหากว่ามันถึงเวลาและเขาจำเป็นต้องการ เมื่อถึงเวลาแบบนี้มีข่าวแบบนี้ออกมานะครับหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการคาดเดากันไว้ว่าทีมนั้นจะเป็นทีมใดนะครับไม่ว่าจะเป็น บาเยิร์นมิวนิก แล้วก็เรอัลมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นเราลองมาดูความสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับชาบี้ อลองโซกับ3สโมสรที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับนั่นก็คือทีมแรกเลยเรามาพูดถึงลิเวอร์พูลก่อนนะครับสำหรับชาบี้ อลองโซนะครับอยู่กับลิเวอร์พูลมาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด210 นัดนะครับก็ในฤดูกาลแรกที่ย้ายมาก็ในฤดูกาล 2004-2005 แล้วก็ สามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทันทีนะครับแล้วก็ฤดูกาลสุดท้ายที่ชาบี้อยู่กับลิเวอร์พูลนั่นคือ 2008-2009 นะครับหลังจากนั้นในฤดูกาล 2009-2010 นะครับชาบี้ อลองโซก็ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับแล้วลงเล่นให้ทั้งหมด 236 นัดนะครับยิงได้ 6 ประตู แล้วก็สถานีต่อไปของชาบี้ อลองโซนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง ทั้งหมดนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับชาบี้ อลองโซลงสนามไปทั้งหมด 117 นัดยิงได้ 9 ประตู นี่คือความสัมพันธ์ของ ชาบี้ อลองโซกับ 3 สโมสรของเขานะครับที่มีโอกาสที่จะคว้าตัว ชาบี้ อลองโซไปร่วมงานได้ ถามว่า ลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิก ถึงตรงนี้ถ้าวิเคราะห์กันตามสถานการณ์แล้วนะครับ เรื่องของลิเวอร์พูลกับชาบี้ อลองโซ แม้ว่าเจ้าตัวจะเคยประกาศเอาไว้ว่าถ้าหากให้เขาเลือกได้แค่ทีมเดียวแล้วก็ให้เขากลับไปเป็นกุนซือ เขาคงจะเลือกลิเวอร์พูลถ้ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับนั่นก็หมายความว่าความท้าทายต่างๆความผูกพันต่างๆระหว่างชาบี้ อลองโซกับลิเวอร์พูลยังมีอยู่ในความทรงจำที่ยอดเยี่ยมและถ้าหากว่าชาบี้ อลองโซมาคุมทีมลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นความท้าทายนะครับเพราะว่าเขาจะต้องรับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่ปัจจุบันนะครับกลายเป็นตำนานบทหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลที่เรียบร้อยแล้วและผลงานการทำงานของชาบี้ อลองโซมีลักษณะการเล่นคล้ายๆกันกับยุทธวิธีที่เจอร์เก้นคล็อปใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะสร้างเลเวอร์คูเซ่นจากทีมธรรมดาธรรมดาไม่มีใครจับตามองตอนนี้นะครับในรูปแบบการเล่นทั้งยิงประตูเยอะเสียประตูน้อยแล้วก็มีรูปแบบการเล่น pressing ที่ดุดันทำเกมรุกได้น่ากลัวและสนุกนี่คือคุณสมบัติที่ชาบี้ อลองโซมีซึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรจากเจอร์เก้นคล็อปเลยแต่ถามว่าถ้ามีโอกาสจริงๆในชั่วโมงนี้จะมาลิเวอร์พูลมีโอกาสเป็นไปได้ไหมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างยากแน่ๆเพราะเจอร์เก้นคล็อปยังคงอยู่ในตำแหน่งของตัวเองอย่างเหนียวแน่นไปอย่างน้อยๆอีก3ปีนะครับใช้คำว่าอย่างน้อยๆเพราะไม่มีอะไรการันตีได้เหมือนกันว่าเจอร์เก้นคล็อปจะต่อสัญญาออกไปอีกหรือไม่ หรือถ้าหากถ้าชาบี้ อลองโซอยากจะคุมทีมลิเวอร์พูลอาจจะต้องวนไปที่อื่นก่อนแล้ววนย้ายกลับมาในอนาคตข้างหน้าไอ้ตรงนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเอาในระยะใกล้ๆนี่บอกเลยว่าหลายคนก็สนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากจะเห็นชาบี้ อลองโซหวนคืนสู่สโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็มาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมเพราะบุคลิกลักษณะและเขาคงจะน่าเข้าใจนะครับโครงสร้างวัฒนธรรมต่างๆของสโมสรได้เป็นอย่างดีเหมือนกันแต่โอกาสดูแล้วมันน้อยกว่าในการที่จะเหลืออีก2ตัวเลือก นะครับ ตัวเลือกต่อมานั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็มีการคว้าแชมป์บุนเดสลีการ่วมกับทีมเสือใต้ถึง3สมัยติดต่อกันก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้โทมัสทูเคิลเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังปรับแผนปรับโครงสร้างต่างๆของทีมให้ทีม บาเยิร์นมิวนิกยุคใหม่ภายใต้ของโทมัสทูเคิลเป็นไปตามที่เขาต้องการแม้ว่าจะมีความตะกุกตะกักผลงานในปัจจุบันแม้ว่าตอนนี้นะครับทางอลองโซยังทำทีมเลเวอร์คูเซ่นอยู่ในตารางอันดับที่เหนือกว่าบาเยิร์นมิวนิกของโทมัสทูเคิลด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับบาเยิร์นมิวนิกคงยังต้องให้โอกาสโทมัสทูเคิลในการทำงานต่อไปเพราะว่าดูจากช่วงเวลาแล้วมันเป็นการสั้นเกินไปนะครับถ้าหากจะมีการเปลี่ยนจากโทมัสทูเคิลมาเป็นชาบี้อลองโซในเร็วๆวันนี้นะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เราเห็นว่าโอกาสของทีมเสือใต้ก็ไม่เยอะแต่โอกาสในการที่จะกลับไปคุมเรอัลมาดริดมันค่อนข้างสูงมากแล้วก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าดูจากเงื่อนไขในเรื่องของเวลาและเงื่อนไขในเรื่องของสถานการณ์ล่าสุดของเรอัลมาดริดแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่สถานีต่อไปของชาบี้อลองโซจะเป็นทีมราชันชุดขาวเป็นไปได้มากที่สุดเพราะหนึ่งคือเขาคืออดีตนักเตะสังกัดเก่าและที่สำคัญคือคาร์โล อันเชลอตติ สัญญากำลังจะหมดกับทีมแล้วก็น่าจะอยู่กับทีมในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้าย อาจจะมีการพลิกโผถ้าหากว่าเรอัลมาดริดยังย้อนที่จะกลับไปเอาซีนาดีนซีดานมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งหรือจะเปิดโอกาสให้ชาบี้อลองโซกลับมาคุมทีมถ้าหากเป็นการคัดเลือกกันนะครับระหว่าง สามสโมสรโอกาสที่ชาบี้อลองโซจะมาคุมเรอัลมาดริดมีไปได้มากที่สุดแต่ต้องมาดูกันว่าที่สุดแล้วทีมชุดขาวจะวนย้อนกลับไปที่ซีนาดีนซีดานกุนซือผู้ทำความสำเร็จให้กับทีมนะครับกลับมาคุมทีมชุดขาวเป็นคำรบที่3หรือไม่เหมือนกันแต่โอกาสแล้วเป็นไปได้ที่ชาบี้อลองโซจะมาร่วมงานกับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าเป็นไปได้มากที่สุดนะครับเพราะว่านี่คือช่องทางนะครับแล้วก็เงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่างดูมันลงตัวมากไปกว่าทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ บาเยิร์นมิวนิกอย่างไรก็ดีในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าหากว่าชาบี้อลองโซจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมทั้งที่จริงๆแล้วนะครับก่อนหน้านี้ชื่อของสตีเวนเจอร์ราร์ดหรือเป๊ปลินเดอร์หรือเป๊ปไลเดอร์ที่ทุกคนเรียกกันนะครับ จะมีตัวเลือกที่ถูกวางเอาไว้เหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีในผมเชื่อว่าสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วในเรื่องของกุนซือคนใหม่ของทีมยังเป็นเรื่องเร็วไปที่จะถูกหยิบยกมาพูดถึง ทุกคนยังคาดหมายกันเอาไว้ว่ายังอยากจะเห็นเจอร์เก้นคล็อปอยู่กับทีมให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะอะไรครับเพราะนี่คือผู้ที่วางรากฐานทุกสิ่งอย่างเขากำลังสร้างลิเวอร์พูลเวอร์ชั่น 2.0 ของเขาขึ้นมาให้เกรียงไกลและที่สำคัญเลยก็คือมันยังจำเป็นที่จะต้องเห็นลิเวอร์พูลมีความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถเดินไปข้างหน้าในยามที่ไม่มีเขาให้ได้มากกว่านี้ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปจากทีมไป ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวมันก็เหมือนกับการทำงานของเขามันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามที่เขาต้องการและที่สำคัญคือเขายังจำเป็นที่จะต้องสร้างทีมชุดใหม่นี้ให้มีแชมเปี้ยนนะครับมาประดับเกียรติยศในช่วงของการทำทีมใหม่ในช่วงที่2ของเขาหลังจากที่ในช่วงแรกเจอร์เก้นคล็อปสามารถพาทีมลิเวอร์พูลกวาดทุกแชมป์ได้เรียบร้อยแล้วแล้วถึงเวลาที่กำลังจะผลัดใบใหม่ซึ่งตอนนี้เป็นแค่การนับหนึ่งและจุดเริ่มต้นในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกเท่านั้นเพราะนั้นในเรื่องของกุนซือคนใหม่ถ้าถามว่าเสียดายถ้าหากชาบี้ อลองโซต้องไปคุมทีมอื่นในช่วงเวลานี้ไหมมันก็คงจะต้องเสียดายแหละครับเพราะว่าเขาเองทำฝีไม้ลายมือให้เห็นแถมยังมีดีกรีเป็นอดีตศิษย์เก่าของทีมด้วยแต่ในเมื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปยังอยู่กับทีมนั่นคือความปรารถนาสูงสุดของเด็กหงส์ในชั่วโมงนี้เลยสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่อยากจะเห็นและไม่อยากให้จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นั่นก็คือการที่ลิเวอร์พูลไม่มีเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมอยู่ข้างสนามซึ่งยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าถ้าใครเข้ามาต่องานกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วในอนาคตข้างหน้า จะมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนจะคล้ายคลึงกับการที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันหรืออาร์แซน เวนเกอร์นะครับลา2ทีมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลไปหรือไม่เพราะว่ามันถึงเวลาที่จะต้องผลัดใบใหม่มีการทำอะไร ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายขึ้นไปหมดก็อาจจะต้องพูดง่ายๆว่าอาจจะต้องนับหนึ่งใหม่กันเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นเป็นไปได้เจอร์เก้นคล็อปยังคงต้องอยากจะต้องอยู่กับลิเวอร์พูลออกไปให้ยาวนานที่สุดและอยู่ จนกว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จอย่างที่เขาต้องการด้วยนะครับเพราะนั้นในเรื่องของชาบี้ อลองโซก็มีบทสรุปประมาณนี้ก็คือเรอัลมาดริดนะครับทีมที่มีโอกาสที่จะได้ตัว ชาบี้ อลองโซกลับไปคุมทีมมากที่สุดหลังจากที่มีการเปิดเงื่อนไขข้อเสนอในรายละเอียดของสัญญาออกมาจนเป็นข่าวในช่วงนี้นะครับ